สวัสดีครับ พบกับ This Duy Day นะครับ คลิปนี้ก็จะทำเกี่ยวกับการล้มครับ ยังไงไม่ให้เจ็บมากนะครับ ก็คือวงเล็บเจ็บมากนั่นเอง วงเล็บไม่เจ็บมาก เอ้ย ไม่เจ็บมาก วงเล็บ เอ๊ะ ล้มยังไงไม่ให้เจ็บ วงเล็บมากครับผม ไม่เจ็บมากนั่นเอง ก็ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากท่าที่1นะครับ ยังไม่ได้เป็นการล้มนะ เป็นการเบรกบอร์ด ก็คือวิ่งไปเลย โดยที่ใช้ขาเท้าหลังนะครับ วิ่งไปด้านหน้าก่อน อย่างที่เห็นเลยนะจ๊ะ แรงขนาดไหนก็วิ่ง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 จนกว่าจะหมด ต่อไปเป็นท่าที่2ครับ เป็นท่าหยุดบอร์ดอยู่นะ ก็จะเป็นการเบรกด้วยเท้านะครับผม คือเราจะใช้เท้าด้านหลังนะครับ เป็นตัวเบรก
ต่อเลยต่อเลย
ตามภาพเลยครับ แล้วก็เป็นการเบรกแบบ snap นะครับผม ต้องขอบคุณน้องมังกรด้วยนะครับผม
มาเฉียบอีกทีอีกทีอีกที
snap อย่างเฉียบ
นั่นแหละ
โอเคครับ แล้วก็เป็นอันนี้เป็น back snap ครับ เมื่อกี้เป็น front
นี่คือการเบรกแบบ snap
ต่อไปเป็นล้มแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการล้มไปด้านหน้า ครับผม อาจจะยังไม่เห็นนะ คีมีเตโนตะโกสึนะ นี่คือการล้มไปด้านหน้านะครับ ก็คือให้ใช้มือค้ำนิดเดียว แค่ค้ำเพื่อที่จะงอนะครับ เท้ายัน มือค้ำ งอศอก แล้วก็เอาตัวลงช้าๆนะครับ ท่านี้อันตรายเหมือนกันนะ ต้องใช้แรงเยอะในการควบคุมแขน ไม่แนะนำให้ล้มแบบหน้าคว่ำนะครับ
ที่อันตราย
ท่านี้เป็นท่ากลิ้งนะครับ เป็นท่าที่ผมชอบที่สุดนะครับผม ขาเอียงตัวเข้าหากับไปทางเดียวที่เราหันหน้าไปนะครับผม เอียงตัวเอามือค้ำแต่มือเนี่ยข้อศอกเนี่ยต้องพร้อมที่จะงอตลอดเวลานะครับ แล้วก็กลิ้งตัวไปครับผม อย่างนี้เลย งอเข่า งอศอก พลิกตัวครับผม แล้วก็เบรก สำคัญอย่าให้หน้าโดนพื้น ท่าที่6ครับผม ล้มแบบหงายหลัง ท่านี้ก็พอใช้ได้เหมือนกัน แต่เราต้องงอตัวให้เหมือนกุ้งนะครับ เวลามันกลิ้งมันจะได้แบบเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะครับ กลิ้งแล้วก็ยกขาขึ้นมา แล้วก็เก็บค้างไว้ที่หน้าอกด้วยครับผม แล้วกลิ้งไป ถ้าใครตีลังกาได้ก็ตีไปเลยนะครับผม มาช้าๆนะฮะ ครับผม มือเท้าพร้อมงอตลอดเวลา แต่ไม่ใช่ไปค้ำจนให้มันหักนะครับ เราต้องพร้อมที่จะหามุมที่งอข้อศอกได้ด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ตากล้องล้มไปแล้วครับผม
บอกแล้วบอกแล้วกูล้มเป็นไงครับตากล้องล้มไปแล้วครับตอนนี้
ยอมเจ็บครับ ดีกว่า iPhone X
นี่ สนูว่าก็ล้มนะครับบอกเลย <laughs>
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนจบนะครับ Thank you for watching ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย